ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้พิเศษเหลือเกินค่ะ
รวยๆเฮงๆนะเจ้าค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะแม่ค้าน้ำปลาร้า100 ล้านค่ะยกร้านส้มตำมาไว้ที่นี่นะคะต้องบอกว่าพิเศษสุดๆ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย เวลาลูกตำก็ขอให้ใครเห็นแล้วก็อยากมากิน
อะไรคะฉันกำลังพูดแล้วก็เราไม่รู้สวดมนต์อะไรกัน
ทำไมล่ะคะ
มาไหว้ด้วยกันจะได้เฮงๆ
ไหว้อะไรตอนนี้
นี่กำลังไหว้ครกครู
ก็รู้แล้วเวลาจะไหว้ก็ไหว้ตอนอื่นแล้วไม่ต้องมาไหว้ตอนนี้เปิดรายการก่อนได้ไหมเอามาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิ
น
น
เชิญเลยค่ะอยากจะไหว้ครกอยากจะไหว้อะไรก็เชิญเลยตอนนี้
ก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า
อ่ะเล่ามา
พวกเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร
ค่ะ
ก็มีครูหมด
ถูกค่ะพี่สุใช่
อย่างขายส้มตำเนี่ยครกก็เป็นครู
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องไหว้ครู โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันคร
แน่นอน
เรายกครก
ู
น
เนาะ
ใช่ ยกี่ครูยกครก
คือเหตุผลที่วันนี้ทุกคนมานั่งไหว้ครกกันคุณผู้ชมค่ะกำลังนึกถึงบุญคุณครูต้องบอกเลยว่าบางคนขายอะไรก็ที่เป็นปิ้งย่างก็ต้องเป็นไหว้เตา บางคนขายตำอย่างนี้ก็เป็นไหว้ครกหรือว่าพวกเราเป็นนักแสดงพวกเราก็มีไหว้
พ่อแก่
ครูพ่อแก่
ครูพ่อแก่ ใช่
แต่ว่าเรื่องครูเอาไว้ก่อนได้ไหมคะเอาเรื่องตำก่อนดีกว่าตอนนี้น้ำลาย
ค่ะ แต่ คุณผู้ชมค่ะยืนตรงนี้เนี่ยกลิ่นนะกลิ่นน้ำปลาลงปลาร้าน้ำปลามะนาวออกมานะโอ้โหน้ำลายสอมากเลยค่ะ
นัว น้ำลายสอ
เดี๋ยวเจ๊จัดหนักให้
ยังไงดี
เอาเจ๊มา
เลยวันนี้นะ รับรองแซ่บทุกเมนู
และได้ข่าวว่าเจ้าหนี้เราของเราเนี่ยโกอินเตอร์แล้วเหรอจ๊ะ
ใช่
ปลาร้าโกอินเตอร์แล้วค่ะ
ไปไหนบ้างคะพี่สุขา
ตอนนี้ไปยุโรปไปเดนมาร์กค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเจ๊เหรอ
โอ้โห
ใช่มี
ฝรั่งเขากินเป็นเหรอเจ๊
ไม่คนไทยเรานี่แหละ
คือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่าง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อเมริกามีแล้วค่ะก็คือ
เงี้ย
มีตัวแทนแล้วเอาแล้วถ้าคนอื่นอยากจะมาเป็นตัวแทนแล้วทำไงต่อ
เขารับ ก็คือหนูตำได้ไหมพี่จะได้คุยหนูตำได้ไหมพี่จะได้คุย
ได้ได้ ได้ได้ได้
มาพี่จะขายของ
แล้วการตลาดล่ะการตลาดทำยังไง
ก็คือจริงๆอ่ะคนที่เขารับไปขายต่างประเทศนะคะคุณแม่ก็เหมือนกับว่าคนที่เขาทำส่ง ออก
export import นะ
ใช่ทำอยู่แล้วแต่เราเนี่ยยังไม่มีศักยภาพที่จะทำส่งขนาดนั้นแต่เขามาซื้อของจากเราแล้วก็ส่งลงเรือไปของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำปลาร้าของเราแตกต่างจากคนอื่นยังไง
เอาน้ำปลาร้ามาเจ๊
โอ้ยง่ายๆก็ของคนอื่นอร่อยกว่าแค่นั้นเอง
ก็เอาจริงๆของสุก็จะกลางๆจะไม่หวานแล้วก็ไม่เค็ม
โอ้ย เผื่อเอาไปเติม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมชอบหวานก็ไปเติมได้ไป
ไปเติมเอาชอบเค็มก็
ทั้งตัวเลยเหรอเขายังไม่ใส่ทั้งตัว
ชอบเค็มก็ไปเติมเอา เห็นบอกว่าพี่สุเองทำการตลาดเองคุณผู้ชมขาอัน
เอาเหรอ
โอ้
นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนทำมาหากินมากพี่สุทำยังไง
เราก็คิดเองอะว่า
อ่า
ถ้าเราจะไปขายของเราก็ต้องไปที่ตลาด เพราะตลาดเนี่ยมันจะมีร้านส่งร้านย่อยร้านอะไรเงี้ยก็มี
อืม
ไปตลาดใช่ไหม
ลำโพงมีไม้แล้วก็ลูกชายก็จะมีรถเข็นแบบเขาที่เข็นผักตามคลองตลาดเงี้ย
ฮะ เออลากไม้ลากลำโพงไปเงี้ยเหรอเจ๊
ลาก ใช่เจ๊ก็ลากลำโพงแล้วก็ไป
เดี๋ยวดิลากไปในตลาดเนี่ยเหรอ
ไม่คุณเป็นสุนารีนะคุณเป็นสุนารีนะ
ใช่ ก็แล้วไงก็เราจะขายของเราต้องไปหาคนที่จะจ่ายตังค์เราสิ
อัลโหลดิฉันสุนารีราชสีมามาแล้วค่ะมาขายปลาร้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ ไม่ไปอย่างนั้นก็คือลากลูกก็ลากปลาร้าไปพี่ก็จะถือไม้
อ่า เออ
มีเจ๊สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะหนูมีน้ำปลาร้ามาขายนะจะลองรับของหนูไว้ขายหน่อยไหม
เหรอ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกหวัดดีเข้าอะไรเขาบางคนก็อ้าวสุนารีเหรอมาอารมณ์2
อืม
แพ็ค3แพ็ค 10 แพ็คอะไรแล้วแต่
อืม ค่ะ
ก็จะมีบางเจ้าที่เขาปฏิเสธเราบอกอ๋อไม่ยังหรอกเพราะว่า
ค่ะ
มีเยอะเลยมีหลายเจ้าที่เขาดังๆแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพี่สุทำไง
สุก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไรเฮียยังไม่รับไม่เป็นไรนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูมีมาให้ลองโหลนึง
เออ
เฮียเอาลองแจกลูกค้าชิมก่อนนะถ้าชอบแล้วก็
ให้ฟรี ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่สุคือขาย ต่างประเทศออกแล้ว
ออกแล้วค่ะแล้วก็ในประเทศไทยก็มีตัวแทนจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่ทั่วนะบอกตรงๆว่ายังไม่ทั่วค่ะเพราะ
ก็รับได้รับอีกค่ะรับเลย
ขนาดยังไม่ทั่ว
ยังไม่ทั่วค่ะ
มีของปลอม ใช่ป่ะ
มีปลอมแล้วค่ะ
มีคนปลอมพี่ตั๊กน่ากลัว
เขาไปปลอมตอนไหนวะน่ะ
แล้วไม่เท่านั้นเองของปลอมดันอร่อยกว่าของปลอมดันอร่อยกว่า
พี่สุคะ
ฉันชอบเสียงหัวเราะคุณมาก
ยังไงเห็นมีของปลอมใช่ป่ะ
มีของปลอมแล้วค่ะคือแบบเหมือนทุกอย่างเป๊ะ
ของปลอมอร่อยกว่าแล้วเสียงเขาหัวเราะนะ <laughs> แม่ยอมรับแต่โดยดี
ไม่หัวเราะแบบหวานอมขมกลืน
อะไรเงี้ย
เราทำมาของเราซะดีแล้วอยู่ๆมาปลอมมัน
เหรอ
เฮ้ย
เออ
เสียใจนะ
เจ๊คิดอย่างนี้นะแสดงว่าของเจ๊ดังของเจ๊ขายดีไม่งั้นก็ไม่ก๊อปหรอก
จริง
แต่ช่วงนี้ขายดีนะคะคุณแม่ขายดีแล้วแบบ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เราต้องไปซื้อของปลอมเราต้องทำยังไง
เออ
คืออยากบอกอย่างนี้ค่ะถ้าเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อสุก็มีช่องทางการติดต่อซึ่งจะเป็นออนไลน์ก็เป็นแบบซื้อไปทานก็ได้หรือว่าจะ
ใส่นี้ด้วยนะ
หอยด้วย
ติดต่อเอาไปขายก็คือติดต่อมาที่เพจบ้านสุนารีน้ำปลาร้าสุนารี
ค่ะ
โดยตรงเลยใช่ไหม
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ Facebook เพจบ้านสุนารีน้ำปลาร้าสุนารี
อ่า
แล้วก็ไลน์นะคะ add ไลน์ที่เบอร์ใช้เบอร์ 065 903 8266 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เอาคืนด้วย
เออ
8366 ค่ะ
065 903 8366 add ไลน์2เบอร์นี้มาได้เลย
อ่า
คนอยู่นั่นแหละไม่ได้กินสักที
จานอาจารย์
นี่ค่ะ
จนฉันจะเจอแขกอีกคนแล้วยังไม่ได้กินเลย
อ่ะ
เออนี่ไงคุณแม่ก็เลยแบบว่าใส่มันทุกอย่าง
อัน
อันนี้เขาเรียกตำอะไรคะ
นี้รวมไปเลย
ตำมั่วค่ะ
รวมค่ะตำมั่วค่ะคุณแม่
รวมทะเลด้วย
เออเขาม่วงจริงว่ะ
รวมทะเลรวมมั่วอ้าวอร่อยคุณแม่ลองชิมพริกเผ็ดน้อยค่ะ
มาพิสูจน์เรากระเทียมเยอะไปไหมอ่ะ
เอออันนี้ก็แล้วแต่เขาเพราะเขาผสมมาแล้วนะคะ
ใส่มาตำมาเผื่อ
อยากกินตำผลไม้
เออ ได้เดี๋ยวจัดให้
เผ็ดพี่สุ สำหรับหนูเผ็ด
เผ็ดเหรอคะ นัวไหมอ่ะ
ยำผลไม้ให้กินได้ไหม
นัวไหมเจ๊
ให้ตำอร่อย
นัวเหรอนัวเหรอ
ต้องยำใส่อะไร
น้ำปลาร้าเจ๊อร่อยรู้ป่ะ
โอ้โห เดี๋ยวให้ทีมงานชิมได้ไหมคะ
เออ
ทีมงานน่าจะกินเผ็ดไม่น้อยพี่ตั๊กอยากชิมไหมคะ
ได้
เจ๊เขาใส่พริกมาเยอะไงน้องก็เลยต้อง
เดี๋ยวเอาไปให้ทีมงาน
อ่ะให้ทีมงาน
ทำเยอะ
เราต้องใส่เยอะ
ก่อนที่จะไปถึงยำผลไม้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง ต้องบอกว่าคนนี้เหมาะกับวันนี้มากๆเลยเหมาะที่จะมาคุยกับเราค่ะคุณบอลลี่ค่ะ
อืม อ๋อ อร่อยนะ ได้ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
อุ๊ย ใครกันหนอมาเยี่ยมพวกเราชาวผู้หญิงทำมาหากิน บอกเลยนะคะว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ พักกันก่อนเดี๋ยวมาเฉลยนะ
ผู้หญิงทำมาหา
คุณผู้ชมค่ะนี่คือครูบอลลี่
คุณแม่คะอันแนะนำใหม่ค่ะพูดผิดพูดใหม่ได้
อันนี้คือครูบอลลี่
น้องก็เป็นก๊อปปี้โชว์คุณแม่
ไม่ใช่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นคุณครูค่ะเป็น teacher
พวกเราอะไม่คุ้นหน้าครู แต่ในโลกโซเชียลในเด็กรุ่นใหม่ ต้องครูคนนี้เลยครูบอลลี่ ที่พวกเราเห็นกันในคลิปต่างๆ นานา คือเขาคนนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูบอลลี่ค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่ออีก
เดี๋ยวไอคนจะเก็บครกก็จะเก็บ ครูมานี่ครูมานี่ ไอคนจะเก็บครกก็จะเก็บไอคนจะยำก็จะยำค่ะเชิญค่ะ
เอาใหม่นะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูบอลลี่ หรือที่รู้จักกันอีกหนึ่งชื่อนะคะ ครูดาหวันค่ะธีรพงษ์มีสัตย์ค่ะ เป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนประสาทรัฐประชากิจอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
แนะนำตัวแบบ
น่ารักมากเลยพี่โจเดี๋ยวครูไหนๆก็มาละดันโต๊ะอันนี้ลงไปหน่อย
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวดันได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคุณแม่
ครูมาอยู่ตรงนี้โอ้โหกำลังดีเลย
คุณแม่คะเราใช้แขน
ใช่ค่ะเราใช้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ครูขาคลิปที่ครูออกแต่ละอันเนี่ยค่ะเห็นครูแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวส่วนใหญ่อันนี้ครูแต่งเองหรือนักเรียนเรียกร้องคะ
จริงๆเป็นเทคนิคหนึ่งที่มันมาโดยบังเอิญโดยบังเอิญโดยเหตุฉุกเฉิน
ไปดูความฉุกเฉินที่เกิดขึ้นจาก VTR นี้คุณผู้ชมค่ะมาดูด้วยกัน
คุณผู้ชมค่ะยังไปด้วยนะคะรายการเราสบาย
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
Why are you late?
Because we are lazy.
How dare you?
เฮ้ยใส่เอฟเฟกต์ดีครู
น่ารักอ่ะ
โอ้ยแม่
มันเลิศมากค่ะ
อย่าเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนเนี้ย
มันเริ่มได้ยังไงอะคุณครูค่ะที่กับการที่มาเป็นครูแล้วแต่งตัวแบบนี้
ค่ะพี่ไฮก็คือก่อนอื่นเลยก็คือครูเนี่ยตั้งแต่มาบรรจุก็คือเราจะได้แต่งแบบนี้มาโดยตลอด แต่ว่าเราจะแต่งแค่บางโอกาสเท่านั้นตามวันสำคัญ
คือไม่ถึงกับทุกวัน
งานสำคัญงานวันสุนทรภู่เอยวัน กิจกรรมสำคัญพิเศษแล้วมันมีวันหนึ่งก็คือวันที่ 26 มิถุนาซึ่งมันเป็นวันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะพี่แล้วทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะแต่งร่วมขบวนกับเด็กๆเป็นขบวน
คุณแต่งเป็นยาบ้าหรือไง
อะไรประมาณนั้นค่ะพี่ตั๊กก็คือเหมือนแบบเราจะไปเดินรณรงค์ในเดินขบวนใน
เป็นกระบวนใช่ไหม
ใน
หมู่บ้าน
ครู
ชุมชน
ในชุมชนแบบถือป้ายรณรงค์ไม่ใช้ สารเสพติดเลิกบุหรี่เลิก
เออ จ้ะ
เลิกเล่านะ
ยาบ้า เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงจะดึงดูดความสนใจของผู้คนในชุมชนเราก็เลยแต่งเป็นลำยอง
นึกว่า
ลำยองมีขวดเหล้าแบบแล้วก็แบบเป็นซิฟิลิสอะไรอย่างงี้แบบเนี้ยถ้าคุณดื่มเหล้าคุณใช้ยาเสพติดคุณจะออกมาสภาพทรุดโทรมแบบเนี้ย
เข้าถึงเข้าถึงเข้าถึง
เออ
ก็พอเราแต่งเสร็จปุ๊บพอขบวนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องเข้าสอนต่อในห้องทีนี้พอเราจะเข้าสอนเนี่ยเราล้างหน้าไม่ทันค่ะ <laughs> หนูล้างหน้าไม่ทันแล้วทำยังไงดีก็เลยแบบอ่ะไปถ้าอย่างนี้แหละ ก็เลย เปลี่ยนชุดทันโอเคใส่ชุดครูตามปกตินะคะตามเพศสภาพแต่ว่าหน้าปุ๊บเข้าไป
ไม่เป็นสภาพ
ไม่ได้ล้างเออ
แบบนี้เลย แบบนี้เลยก็กลายเป็นว่าเด็กตื่นเต้นฮือฮาเด็กสนุกสนานหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงความสนใจของเขาในวิชาเรียนค่ะ
ชอบ นั่นคือจุดประกายจากตรงนั้นเลยนะครูเนาะแล้วเด็กชอบใช่ไหมครูจ๋า
ใช่ค่ะพี่ตาก เด็กชอบนะ
น่ะ
พอหลังจากที่พอเรามีการเปลี่ยนแปลงเด็กๆเข้าชั้นเยอะขึ้นไหมคะ
ก็คือโดยปกติเนี่ยเด็กเข้าเรียนครบอยู่แล้วอะแต่ทีเนี้ยด้วยความสนใจในวิชาภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยด้วยความที่มันยากบ้างมันน่าเบื่อบ้างระยะเวลาการเรียนที่มันนานบ้างเด็กก็จะแบบง่วงเหงาหาวนอนอะไรเงี้ยแต่พอบางห้องที่เขาเจอเราแต่งหน้าแบบนี้ค่ะเขาก็แบบ
อืม อืม อยากจะมาเรียนกับครูอะนะ
อยากจะเรียน และกับเด็กบางห้องที่เราไม่ได้สอนบางระดับชั้นที่ไม่ได้สอนเขาก็มีจิตใจที่แบบว่า
อยากจะมาเรียนกับครู
teacher คะเมื่อไหร่หนูจะได้เรียนกับ teacher หนูอยากขึ้นม.2 เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
มัน
สอนชั้นม.2
ครูบอลลี่สอน
ครูสอนชั้นอะไรบ้าง
เกือบทุกชั้นเลยค่ะพี่ตั๊กสอนม.2
อู้เหรอครูเหรอ
สอนม.4 สอนม.5 สอนม.6
อือหือ
สอนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการพูดการสนทนาค่ะ
แล้วตอนที่แต่งครูแต่งเป็นอะไรบ้างคะ
ดึงดูด
ตอนที่แต่งใช่ไหมคะพี่สุเริ่มแรกเลยก็คือเป็นลำยอง
อ่ะลำยองแล้ว
หลังจากนั้นก็แบบช่วงนั้นก็จะเป็นฮิตเกาหลีก็จะแต่งเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์
ไอ้ยา
แต่ เป็นน้องลิซ่า Kill This Love อะไรอย่างนี้แล้ว
ต้องมีเต้นเต้นลิซ่าบ้างต้องมี
ได้นิดเดียว แล้วก็จะมีแอนนาเบลหนังผีเป็นแบบตุ๊กตาผีอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลามีกิจกรรมสำคัญก็จะแต่งเป็นเจ้าหญิงบ้างเป็นนางฟ้าเมขลาบ้าง
โอ้ตุ๊กตาไง เออ
ประมาณนี้ค่ะ
อยากเห็นลีลาอยากเห็นลีลาตอนสอนภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อได้สิคะพี่
นี่มาดู
นี่มาดูมาดูมาดู
อันนั้นเป็นตัวจริงนะคะ
แต่งบนห้องหมวดครับบนห้องคุณครู แล้วก็มาตรงนี้มาเซอร์ไพรส์ก็คือให้เขาลุ้นเองว่าเขาจะเจออะไร <laughs> แต่ก็แค่บางครั้งบางโอกาส ก็อย่างเช่นวันสำคัญ
อันนี้วัน ที่แต่งเป็นปกติ
ต่างๆวันภาษาไทยวันคริสต์มาสวัน
นี่แต่เป็นปกติ
สุนทรภู่ วันฮาโลวีนล่าสุดก็จะเป็นวันฮาโลวีนก็แต่งเป็นแม่นาคเลยครับ
เด็กๆเวลาเขาสอนใช่ไหมครูเวลาเขาสอน
ใช่ค่ะ
ตลกอ่ะ
เอ็นดู
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
คือวันนั้นเป็นวันฮาโลวีนเราก็เอ๊ะจะแต่งยังไงให้เด็ก มันแบบเข้ากับฮาโลวีนใช่ค่ะก็เลยแต่งเป็นแม่นาค
จริงๆเพื่อนๆครูว่ายังไงบ้าง
โอ้โห
ที่ครูสอนสไตล์นี้
ที่ครูแต่งแบบนี้
เพื่อนเพื่อนให้การ support ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยแล้วจนมาเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานตอนนี้คุณครูทุกท่านท่านผู้อำนวยการท่านเห็นจุดตรงนี้ที่เป็นเราใช้จุดที่ดีของเราในการพัฒนาผู้เรียนพัฒนานักเรียนของเราเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นทุกๆท่านน่ารักกับบอลลี่มากช่วยเหลือช่วย support อะไรหลายๆอย่าง
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโต๊ะครูเนี่ยเขาก็จะมีสมุดปากกาดินสอใช่ไหมแล้วแต่โต๊ะครูบอลลี่มีเครื่องสำอาง
ไปดู
วัน
นี้ครับ อุปกรณ์ที่แต่งหน้าก็นี่เลยซื้อเองอย่างเงี้ยครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ 30% อีก 70% ก็คือเป็นความอนุเคราะห์จากคุณครูผู้หญิงแล้วก็เป็นแฟนคลับก็ส่งมาให้ใช่แล้วมันไม่ใช่ของแบบไก่กาเล่มันคือแบบของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็นก็ไม่ใช่เป็นหนึ่งคนที่ประทับใจส่งมาจากวันจำไม่อ่างทองตอนนั้นคือแบบ ตื้นตันจุกมากตื้นตันมากคือในชีวิตเราไม่เคยแบบว่ามีใครที่มาติดตามผลงานแล้วก็มาสนับสนุนในสิ่งที่เราทำในสายอาชีพของเราอะไรครับเราก็รู้สึกดีรู้สึกแบบ มีกำลังใจไม่จะบอกว่าอันเนี้ย มันคือตัวที่ทำให้ผิวเราผ่องเขาบอกว่ามันแทนแป้งเมเยอร์แป้งที่ลงผิวเหมือนพวกนางงามแต่เราหาเมเยอร์ที่ไม่ได้อันนี้คือสายสะพาย thailand เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Miss Universe Thailand
เป็นแฟนคลับ ก็คือ
น่ารักจังเลย
โต๊ะก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนแต่ว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนสไตล์ครูบอลลี่
รกมากๆเลย
ไม่รกเลยเป็นเรียบร้อยเลยที่ได้จากที่ไหนมาบ้างเห็นบอกว่ามีหลายชิ้นที่ประทับใจ
ก็
พี่หมี
อ๋อใช่ค่ะคือเราได้มีโอกาสไปถ่ายทำรายการในช่องหนึ่งแล้วทีเนี้ยพี่หมีเป็นช่างแต่งหน้าให้ประทับใจมากแล้วเราก็คุยสนทนากับเขาแล้วเขาก็รู้สึกแบบประทับใจแล้วเขาก็เลย เรียกว่าบริจาค
ส่งของ
ส่งต่อเครื่องสำอางที่แบบว่าพี่หมีเคยใช้แต่งหน้าพี่กบสุวนันท์อะไรเงี้ยมาให้ดีใจมาก พี่หมีน่ารักมากนะคะ
เจ้าหมีเจ้าหมี
มาก
แล้วขนตานี่ใครบริจาค
ขนตานี้แรกเริ่มเลยทำเองค่ะพี่ไฮายก็คือไปซื้อไม้ขนไก่ร้าน Twenty Shop มาพี่ตาค่ะไปซื้อไม้ขนไก่มาแล้วก็มานั่งเอากาวตาช้างติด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 แต่ทีนี้หลังๆมาก็คือมีครูผู้หญิงที่โรงเรียนเขาแบบไปสำเพ็งไปอะไรเงี้ยเขาก็น้องบอลลี่เอาไหมพี่ซื้อมาให้เขาก็ซื้อมาให้
น่ารักน่ารัก
เหมือนนกยุงมาอยู่บนลูกตา
จัดเต็มค่ะ
บอกว่าชอบ
นางงาม
ชอบดูนางงาม
ดูสายสะพายสิสายสะพายเป็นแฟนคลับกองประกวดใช่ไหม
เป็นแฟนคลับ
ชื่นชมนางงามขนาดนี้เราก็จัดให้ค่ะช่วงหน้ามาดูลีลาการเป็นนางงามของครูบอลลี่กัน
ผู้หญิงทำมาหา
เดี๋ยวเราจะ full turn ค่ะเดี๋ยวเราดันโต๊ะอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ
อีกแล้วเหรอแม่อีกแล้วเหรอ มาดีมากครู
full turn ให้ดูหน่อย
รายการนี้ใช้พิธีกรคุ้มมากเลยค่ะ
ครูขา full turn ค่ะ
ได้ค่ะ บอลลี่ธีรพงษ์มีสัตว์ดำเนินสะดวก thailand
น่ารักอ่ะ
กำลังดี
น่ารัก
ครูอย่าเยอะกว่านี้นะ หมายถึง
โอเคน่ารัก
ที่ครูเป็นอยู่เนี้ยเรารู้สึกดี
เนาะ
กำลังดีกำลังมีรสชาติ
ไม่มากไม่น้อยไปนะคุณแม่
ใช่
เอางี้ในฐานะที่ครูเนี่ยนะคะเป็นครูที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจสั่งสอนลูกศิษย์นะคะให้ได้ดี แล้วแถมยังเป็นแฟนคลับนางงามด้วยเพราะฉะนั้นการเป็นนางงามเนี่ยผิวพรรณต้องมาก่อนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่
มันต้องสวยต้องแต่งเพราะฉะนั้นนี่ค่ะคุณ
ทำยังไงถึงจะสวยพี่นุ่มแม่
ในฐานะเนี่ยนะคะที่ครูเนี่ยนะคะเป็นครูที่ดีและสั่งสอนลูกศิษย์นะคะ ดิฉันก็เลยมีของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณคือให้ครูเอาไปบำรุงผิวเป็นครีมรวงข้าวและกันแดดรวงข้าวนะคะครู
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ผิวนะ
พี่ตั๊กจ๋ามันเป็นครีมยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ทาได้เช้าเย็น
อยากจะบอกครูว่าครูใช้ไปด้วยความสบายใจเลยนะเพราะไม่มีสารที่เป็นอันตรายเลยมีอย. S O ทุกอย่างมีครบ
หอมมาก
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครูไม่ต้องกลัวเลยนะผิวแพ้ง่ายคนที่ท้องยังใช้ได้เลยจริงกับคุณแม่คนท้องยังใช้ได้เลยคุณแม่
ลงพุงใช้ได้ไหมคะ
ลงพุงกับท้องคนละอย่างเอาลงพุงใช้ได้ค่ะ นี่คุณขา
พี่ตั๊กขาเวลาเขาขาย
นี่คุณแม่แล้วก็มีสบู่ใบบัวบกทำมาจากใบบัวบกนี่
เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรค่ะและอันนี้เป็นกันแดดครูต้องออกไปตรากตามไปฟาดฟันกับนักเรียนครูอย่าลืมกันแดด
กีฬาสีค่ะพี่ตั๊กเจอแดดค่ะเนี่ยอย่าเรียกว่าผิวอย่าเรียกว่าผิวคล้ำเลยผิวม่วง
อย่าเอาหน้านะอย่าเอาหน้าไปสู้แดดไม่เอา
ให้เอาไง
หันตูดให้แดด
นะคะมีสบู่มีครีมกันแดด
มีครีมกันแดดแล้วก็ครีม
เป็นครีมบำรุงเป็นครีมบำรุง
ใช้ได้เลยค่ะ
ครีมบำรุงค่ะครูค่ะ
ราคาเดี๋ยวไปดูเอานะคะในนี่เลยค่ะพิมพ์เข้าไปนะในเพจนะคะใน Facebook นะคะครีมรวงข้าว
เป็นภาษาไทยนะ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ง่ายๆนะ
จริงๆใครอยากเป็นตัวแทนต้องทำไงอ่ะ
เอาก็เข้าไปสมัครได้เลยค่ะคุณแม่
ในเพจได้เลย
จริงๆเราก็มีตัวแทนเรามีตัวแทนทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาเรียกว่ามีพวกร้านเป็นเครื่องสำอางอะบูธต่างๆเข้าไปซื้อได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ อันนี้มอบให้ครูนะมอบให้ครูบอลลี่ค่ะ เห็นบอกว่าครูจะย้าย
ก็
ย้ายกลับไปบ้าน
ที่ไหนอะ
อ๋อจริงๆเป็นคนอำนาจเจริญค่ะพี่ตั๊ก
อ๋อค่ะครู
ภาคอีสานเป็นคนอีสาน
คนอีสานเหรอ
แมนจ้ะ
หมายถึงว่าครูก็จะย้ายกลับไปอำนาจเจริญเหรอ
ก็คือเป็น plan ในอนาคต เพราะว่าในอนาคตในวันข้างหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ท่านแก่ตัวลง
อ่าฮะ
เราก็จะต้องย้ายกลับไปดูแลปฏิบัติท่าน
ภายในเร็วๆนี้เหรอคะครูขา
อาจจะยังไม่ได้เร็วนี้ช่วงนี้เรายัง
อ่าฮะ
enjoy กับที่ทำงานที่นี่อยู่เพื่อนร่วมงานที่ดี
ค่ะ
ท่านผู้บริหารที่ดี
อ่า
แล้วก็นักเรียนที่น่ารัก เรายังอยากจะส่งนักเรียนฝั่งนี้ให้ถึงฝั่งก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ด้วยความที่ราชบุรีเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพเผื่อว่าในอนาคตเราอยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็จะได้ไปมาสะดวก
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นในวันข้างหน้าเราก็ต้องกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเรา
คุณพ่อคุณแม่ ป่านนี้คุณ
นี่
ใช่ครับ
พ่อคุณแม่น่าจะรอ
รอคิดถึงมากจะให้เรียนภาษาอังกฤษ
นะ วันนี้เรามีภาพค่ะครูค่ะมีภาพเด็กๆพูดถึงคุณครูอีกแล้วมาดูกันมาดูกัน
อ้าวมาเชิญครูค่ะ
ก็น่ารักนะคะก็ดี ดูเป็นสาว ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะแบบว่า ดูหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นแบบว่าผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยแบบคุยกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอยากขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างค่ะหนูไม่ใช่เด็กนักเรียนที่เก่งเลยแต่ว่าทำให้หนูไปถึงจุดสูงสุดก็คือแบบไปแข่งระดับชาติทั้งที่หนูไม่เคยไปเลยอะไรเงี้ยทำให้หนูมีวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณคุณครูเพราะว่าหนูก็แบบพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จะร้องไห้แล้ว
อยากขอบคุณเหลือเกิน กับความดีของเธอ
โอ้ถ้าครูไปก็รุ่นนี้ก็น่าจะโต
กับชีวิตนี้ที่เธอให้ไว้
น่ารักมาก
น่ารักอะครูอะทำให้เราซึ้งอะ
เนาะ
วันนี้เป็นวันครูคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าเรือจ้างลำนี้มีอะไรอยากจะบอก
ฝากบอกกับนักเรียน นักเรียนทุกคนนักเรียนไทยทุกคนที่กำลังดูอยู่ว่าการเรียนภาษาอังกฤษนั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ทัศนคติของเราอย่าไปกลัวมัน เพราะว่าตอนนี้มันจะมีผลต่อพวกหนูมาก ๆ ในชีวิตประจำวัน ทั้งในโรงเรียนในหน้าที่การงานในอนาคตด้วยนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เรามุ่งหวังคือต้องการที่จะส่งเด็กให้ถึงฝั่ง ต้องการที่จะสอนเด็กไทยให้ได้ความรู้ให้ได้องค์ความรู้ที่เรามุ่งหวังไว้แค่นั้นเอง ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณครูและก็นักเรียนทุก ๆ คนค่ะ
ยอดสุดยอดเลย
คุณแม่คะหนูรู้สึกว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆเลยนะตัวแม้แต่ตัวเองนะคือโอเคอาชีพมันมีหลายอาชีพอะแต่สิ่งที่จะหล่อหลอมคนที่จะออกไปสู่สังคมออกไปเผชิญสังคมอะต้องว่าครูเนี่ยสำคัญมากๆ
ต้นขั้วต้องดีครูบอลลี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครู
สุดยอดมากค่ะ
ครูอย่าลืมใช้นะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะคำคมของเรามีให้ทุกวันเลยนะคะวันนี้วันครูด้วยเขาบอกว่ารักพ่อแม่ให้กตัญญูแต่ถ้ารักครู
ให้ภาคเพียร
เอาละค่ะวันนี้พวกเรา5สาว5สาวลาไปก่อนนะคะ
เราให้สิทธิ์นั้นสำหรับครู
ไว้พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ